มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ไพ่ใบแรกที่จับได้วัดเล่งเน่ยยี่ ใบที่สอง พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงามใบที่สามโก ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎสักนิดนึงก่อนนะครับใน sector นี้นะครับเรา มาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดเลยคือวัดเล่งเนยยี่ไพ่นี้หมายถึงการเงินนะครับหมายถึงธุรกิจนะครับใครประกอบธุรกิจตอนนี้นะครับใครต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการค้าการขายการทำธุรกิจต่างๆนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการเทรดแต่ตอนนี้เทรดต้องเบาๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับชาวเทรดนะครับราศีกรกฎเนี่ยชาวเทรดเยอะมากแก๊งเทรดเยอะมาก แต่เดือนนี้ต้องเบาๆนิดนึงก่อนนะครับ เทรดครั้งนี้อยากจะประสบความสำเร็จก็ขอให้เป็นค่าน้ำค่าไฟพออย่าไปหักโหมมากบางท่านเสียเงินกับเทรดเยอะนะครับแต่ครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามเพราะว่าบางคนเขาทำเป็นอาชีพไงนะฮะก็อยากจะแนะนำนิดนึงว่าเบาได้เบานะครับคุณผู้ชมครับเรามาที่ไพ่ใบแรกในราศีกรกฎสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกวัดเล่งเน่ยยี่คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงตึ้งหรือเสียงกอกแกกกอกแกกสักนิดนึงครับเพราะว่าเป็นเจ้าแมวเหมียวของผมนะครับที่กำลังวิ่งสนอยู่ในห้องอัดนี้นะครับเจ้าทองประกายเพชรนะครับแมวผมชื่อว่าเจ้าทองประกายเพชรแหมชื่อเหมือนพระเอกลิเกเลยนะคุณผู้ชมนะใครฟังแล้วก็คงนึกในใจแหมแมวเธอนี่ช่างเลิศสแมนแตนจริงๆชื่อนี้คุณผู้ชมครับไพ่วัดเล่งเน่ยยี่ครั้งนี้ใครมีโอกาสเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงไปสักการะวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่งนะครับแล้วไปทำบุญที่ห้องยาหมอหัวโตนะครับหยอดเท่าอายุฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมหยอดตู้บริจาคครั้งนี้เท่าอายุแต่ใครไม่มีหยอดแค่บาท2บาทหรือ5บาท10บาทก็ได้ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะเดินทางไปศาลเจ้าจีน ใกล้บ้านของท่านหรือในจังหวัดของท่านผมเชื่อเหลือเกินครับทุกจังหวัดต้องมีศาลเจ้าจีนครั้งนี้ใครไม่เคยเข้าลองไปขอพรกับเทพเจ้าสักครั้งหนึ่งนะครับจะทำให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจและวาสนาให้แก่คุณผู้ชมก่อนที่คุณผู้ชมจะก้าวเท้านะครับเข้าไปที่วัดเล่งเน่ยยี่คุณผู้ชมจะเจอกับองค์พระสังกัจจายก่อนแล้วก็มีท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับที่อยู่โดยรอบคุณผู้ชมให้อธิษฐานว่าขอบารมีนะครับแด่องค์ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นี้จงทำลายสิ่งไม่ดีนะครับสิ่งอัปมงคลนะครับครั้งนี้ให้ออกจากตัวข้าพเจ้าแล้วขอพรองค์พระสังกัจจายเข้าไปสักการะบูชาพระประธานนะครับที่วัดเล่งเน่ยยี่ทำบุญนะครับสถานที่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างเราเห็นเลยยิ่งไปทำนะครับชีวิตเราจะได้เข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมพอเสร็จแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดี ไปหยอดตู้ห้องยาผมเน้นเลยนะครับชาวกรกฎไปหยอดตู้ห้องยาที่วัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่ง ปัญหาหรืออุปสรรคใดที่มันเกิดขึ้นกับชาวกรกฎเดือนนี้นะครับเดือนสิงหานี้นะครับเป็นเดือนมหามงคลเช่นเดียวกันไปทำตรงนี้นะครับแล้วมหามงคลอัน108ประการจะได้เกิดขึ้นกับชาวกรกฎครับส่วนไพ่ใบที่2พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงามใครอยู่ราชบุรีนะครับ อัมพวานะครับนครปฐมหรือใกล้ๆเนี่ยแหละครับหรือกรุงเทพเนี่ยถ้ามีโอกาสเดินทางไปอุทยานร2ครั้งนี้ไปสักการะบูชาองค์พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงามสักนิดหนึ่งไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับชมเรือนไทยอันสวยงามที่อุทยานร2นะครับคุณผู้ชมครับไปดูของสวยงามไปดูของล้ำค่าของสยามประเทศของเรานะครับไปส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับจะได้แข็งแกร่งและมั่นคงอันเป็นไทยตลอดกาลและนานครั้งนี้คุณผู้ชมพอเยี่ยมชมนะครับสถานที่หรือบ้านเรือนไทยต่างๆในหมู่เรือนไทยต่างๆเรียบร้อยแล้วในอุทยานร2สักการะบูชารัชกาลที่2นะครับเดินเข้าไปข้างในจะเจอพระสังทองจะมีเด็กลายล้อมเมื่อก่อนไม่มีเลยนะครับตอนนี้ดอกไม้สีแดงบานสะพรั่งสวยงามถวายแก่องค์พ่อเงาะแต่พ่อเงาะนี่นะครับที่ผมให้คุณผู้ชมไปสักการะครั้งนี้คุณผู้ชมคงเคยได้ยินเรื่องพระสังทองหรือเจ้าเงาะป่าสาไก่คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันพ่อเงาะเนี่ยพ่อเงาะรูปงามเนี่ย ท่านมีมนต์เขาเรียกว่ามนต์จินดามณีและมนต์จินดามณีตรงนี้แหละสามารถเรียกเงินเรียกทองเรียกเนื้อเรียกป่าได้ ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้ามีโอกาสครับชาวกรกฎสวดพระคาถาจินดามณีส่งเสริมให้แก่ตัวคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับส่งเสริมดวงชะตาคุณผู้ชมด้วยการเจริญภาวนาในพระคาถาจินดามณีสักครั้งหนึ่ง อะไรที่มันคิดว่ามันไม่เคยได้มันก็จะได้หลายท่านครับชาวกรกฎมาดูดวงกับผมที่บ้านจับไพ่พระสังทองได้เขาไม่เคยคิดเลยว่าคดีความเขาจะชนะเขาไม่เคยคิดว่าที่เขาจะขายได้พอเขาได้สวดพระคาถาจินดามณีเขาก็สามารถได้สิ่ง ได้อะไรที่สมใจนึกบางลำพูแก่เขาได้เช่นเดียวกันแต่ครั้งนี้ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งก่อนไม่ใช่ว่าเราจะไปสวดแล้วจะได้ทุกคนเราคุยกันแบบเป็นกลางนะครับเรามองตากันและพูดคุยกัน เหมือนคุณผู้ชมไปกู้แบงค์ธนาคารล่ะครับคุณผู้ชมไม่เคยฝากแบงค์เลย ไม่เคยฝากประจำเลยทุกเดือนเดือนหนึ่งฝาก100 1,000 10,000 100,000 1 ล้านหนึ่ง คุณผู้ชมไม่เคยฝากเลยสักบาทเดียวแล้วอยู่ๆคุณผู้ชมเดินเข้าไปในธนาคารคุณผู้ชมไปบอกกับผู้การแบงค์ว่านี่ผู้การแบงค์ฉันขอมากู้เงินเธอหน่อยเธอเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ แต่คุณผู้ชมไม่มี statement น่ะคุณผู้ชมว่าผู้การแบงค์เขาจะเอาเงินให้คุณผู้ชมไหม บุญก็เช่นเดียวกัน คุณผู้ชมไม่เคยสร้างบุญแล้วเวลาใครพิมพ์มาฉันไปไหว้แล้วไม่สำเร็จเลยนู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่นคุณผู้ชมสร้างบุญก่อนครับเอาอคติตรงนี้ออกจากหัวใจแต่ชาวกรกฎนี่แปลกนะครับในบรรดาราศีทั้งหมดเลยราศีกรกฎเป็นราศีที่ น่ารักที่สุดและเป็นราศีที่จิตใจงามที่สุด คุณผู้ชมครับ ชาวกรกฎเนี่ยเป็นคนขี้สงสาร เป็นคนชอบช่วยเหลือและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวกรกฎ น้อยมากที่จะมีเรื่องของชาวกรกฎนอกนั้นเป็นเรื่องชาวบ้านหมดเลยเรื่องญาติพี่น้องหมดเลยอย่างเช่นญาติพี่น้องโทรมายืมตังค์มั่งลูกน้องสร้างปัญหามั่งไอ้นั่นไอ้นี่มั่งนำเรื่องปวดหัวมาสู่ชาวกรกฎทุกครั้ง แล้วไพ่ใบที่3ครับคุณผู้ชมครับชาวกรกฎอันเป็นที่รัก ไพ่โกรธ ครั้งนี้ถ้าคุณผู้ชมมีโกศบรรพบุรุษอยู่ที่บ้านทำความสะอาดท่านสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมมีโกศบรรพบุรุษอยู่ที่บ้านทำความสะอาดสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมไม่มีแต่มีรูปบรรพบุรุษที่ล่วงลับที่วายชนไปแล้วคุณผู้ชมทำความสะอาดรูปนั้นสักนิดหนึ่ง อย่าทำส่งๆนะครับต้องทำด้วยความตั้งใจต้องทำด้วยหัวใจที่งดงามหัวใจอันบริสุทธิ์ถึงความกตัญญูกตเวทิตา ครั้งนี้ทำความสะอาดรูปทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วบอกท่านว่าปู่จ๋าย่าจ๋าเปิดประตูมหาสมบัติให้หนูหน่อย หนูลำบากเหลือเกินทำอะไรก็ติดขัด แต่ถ้าใครไม่มีทั้งสองอย่าง เสาร์อาทิตย์มีโอกาสเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด หรือท่านมีโกศท่านนะฮะบรรพบุรุษอยู่ในวัดวาอารามต่างๆครั้งนี้ไปทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง ไปทำความสะอาดด้วยหัวใจของเราเนี่ยนะครับ ไปทำความสะอาดด้วยความกตัญญูของเราแล้วประตูมหาสมบัติจะเปิดขึ้นให้ชาวกรกฎ เช่นเดียวกัน คุณผู้ชมครับเห็นไหมล่ะว่าพรใดแรงสำลิดใดแรงปรารถนาใด ชาวกรกฎเวลาจะตั้งใจทำอะไรมันประสบความสำเร็จนะครับแล้วราศีกรกฎนี้เป็นราศีที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอีก 5-6 เดือนหลังจากนี้ อย่าทิ้งโอกาสตรงนี้ อย่าทิ้งโอกาสตรงนี้ไป นะครับคุณผู้ชมมีโอกาสฟังไพ่รัตนะมหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะแล้วทำตามที่บอกเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับทำบุญน้ำเปล่าใบที่2ปิดทอง ใบที่3เครื่องสังฆทานโอ้โห ชาวกรกฎผมบอกแล้วว่าชาวกรกฎเนี่ยชีวิตของชาวกรกฎเนี่ยช่างเลิศสแมนแตนจริงๆแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับทำบุญน้ำเปล่าหมายถึงการลื่นไหลหมายถึงอะไรที่มันติดขัดอะไรที่ชาวกรกฎทำแล้วมันติดขัดชีวิตของฉันมันติดขัดเหลือเกินมันทุกข์ยากเหลือเกินมันเหนื่อยล้าแสนสาหัสไม่มีแม้แต่กำลังใจไม่มีแม้แต่ใครมาเหลียวแลฉันตัวคนเดียวล้วนๆการที่ฉันมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะตัวของฉันเอง และนี่คือคุณสมบัติพิเศษของชาวกรกฎนะครับ12ราศีทั้งหมดชาวกรกฎมี เลือดนักสู้มากที่สุดชาวกรกฎไปทำบุญน้ำสักแพ็คหนึ่งหรือสักขวดหนึ่งเลือกน้ำยี่ห้อดีๆน้ำสะอาดสะอาดถวายพระให้ท่านได้ดื่มได้กิน อะไรที่มันติดขัดมันจะได้ราบรื่น เฉกเช่นเดียวกันใบที่สองคือปิดทอง ครั้งนี้คุณผู้ชมไปปิดทองที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งหรือไปปิดทองรูปบรรพบุรุษหรือโกศบรรพบุรุษของบรรพชนของท่าน ไปปิดทองท่านสักนิดหนึ่งไปสักการะท่านสักนิดหนึ่งแต่ถ้าใครไม่มีทั้งสองอย่างรูปไม่มีอัฐิไม่มีกระดูกไม่อยู่ที่วัดไปปิดทองที่วัดใกล้บ้านของท่าน ไปบอกองค์พระปฏิมาว่าข้าพเจ้าขอฝากดวงชะตาน้อยๆดวงนี้ ไว้แก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดจงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของข้าพเจ้าอันมืดมิดและสุดแสนจะทรมานเหลือเกิน จงเปิดประตูมหาสมบัติให้แก่ข้าพเจ้าเปิดอำนาจวาสนาให้แก่ข้าพเจ้าและจงเปิดโชคเปิดลาภให้แก่ข้าพเจ้า ชาวกรกฎทำเพียงเท่านี้ หยอดสตังค์ทำทานเพื่อละจากความตนีสักนิดหนึ่งสัก5 บาท 10 บาท ไม่ต้องมากไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาทำบุญ ทำด้วยตัวเราเองไม่ต้องจัดโต๊ะตั้งพิธีเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน บางท่านชาวกรกฎ มาดูดวงกับผมที่บ้านเคยเล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์หนูเนี่ยนะผมเนี่ยนะจัดพิธีนะแสนสองแสนชีวิตก็ยังไม่ประสบความสำเร็จคุณผู้ชมทำง่ายๆครับไพ่รัตนะเป็นไพ่ที่ย่อยมาให้คุณผู้ชมแล้วเป็นไพ่ที่ทำให้คุณผู้ชมหรือชาวกรกฎทำบุญให้ง่ายที่สุดและสำลิดผลมากที่สุดแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมปฏิบัติ3อย่างอยู่ทุกวันและเป็นประจำชีวิตของคุณผู้ชมก็จะก้าวข้ามวิบากกรรมครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน ข้อที่1สวดมนต์เจริญภาวนา ข้อที่2ทำทานเพื่อละจากความตนี ข้อที่3การนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจคุณผู้ชมบริบูรณ์ทั้ง3ข้อนี้ คุณผู้ชมทำทั้ง3ข้อนี้ อะไรที่มันร้ายๆมันจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือสมมุติว่ามันไม่ work เลยตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้ ทำ3อย่างนี้ ทำไปเลยครับตลอดที่คุณผู้ชมฟังคลิปผมลองดูสัก30วัน แล้วมาดูซิว่าวันที่31ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นหรือไม่ ไพ่ใบที่3เป็นเครื่องสังฆทานครั้งนี้อยากเชิญชวนให้ชาวกรกฎถวายสังฆทานสักนิดหนึ่งแต่ขอให้เป็นสังฆทานที่มีประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นน้ำยาล้างจานสกอตไบรท์แปรงขัดห้องน้ำตรงนี้เหล่าสมณะชีพราหมณ์พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะได้นำไปใช้สอยได้สมใจนึกบางลำพูแล้วสิ่งใดที่คุณผู้ชมอยากนึกและอยากได้การทำสังฆทานครั้งนี้ก็จะช่วยให้คุณผู้ชมสมใจนึกบางลำพูเช่นเดียวกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวกรกฎผมอยากให้ชาวกรกฎอันเป็นที่รักของผมทุกท่านนะครับพิมพ์คำว่าราศีกรกฎให้ผมสักนิดหนึ่งในขณะที่ผมสวดมนต์ทำทานและนั่งสมาธิผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวกรกฎ ทุกท่านครับ เรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่จะไม่พูดไม่ได้คุณผู้ชมทำตามคลิปที่ผมบอกไม่ต้องมาดูดวงกับผมให้มันเสียเงินเอาเงินตรงเนี้ยไปให้คุณพ่อคุณแม่ไปเลี้ยงบุตรธิดาตรงนี้มีประโยชน์มากที่สุดเช่นเดียวกันทำแบบนี้ชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับ